ลูกชิ้นข่อยเฮียซะเนาะ ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องมาเนี่ยโอ้ยสีสันครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับ เป็นตาแซ่บขนาด สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมาพบพ้อกับบ่าวบอยซอยจุครับพี่น้อง บ่าวบอยได้เมนูนี้มาสู่กินครับผมก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำตกข้นๆบักพริก เน้นๆผักแกมห้องประมาณนี้แหละครับ มามามาพี่น้องมา มาแซ่บๆกับบ่าวบอยครับ เตรียมถ้วยอากงากเลยพี่น้อง มีเหลืองครับมีเหลืองมีเหลือง ร้อย แซ่บ บอกขอสนับกันไหนนี่มาแต่เขียบเลือใส่บุเป็น อืม ใส่กับผัก ผักยังก่อเสาเดือน
ลาดคอส
อืม
ลาดคอส
คอดคอดยังไงล่ะ ปรุงมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยังโหระพา โหระพาใหญ่พี่น้อง แบบง่ายเลย ลูกชิ้นเนื้อโคเล้ง เผ็ด อื กะหล่ำปี อืม ชิ้นเนื้อกับเนื้อ อืม อืม ลูกชิ้นแซ่บๆหอม อืม อืม บ่แพงครับต่อเดือนเท่าไหร่ก่อน
หกสิบบาท
หกสิบบาท บ่แพง
แซ่บพร้อมร้าน
อันนี้ร้านร้านนี้แซ่บ ที่ในขอนแก่น
ชิ้นโกเด้ง ร้านประจำ
ที่ถนนรถไฟ อืม
ร้านใดก็บ่แซ่บส่ำร้านนี้
ลูกชิ้นแซ่บแซ่บ โอ้ คัก คักดีเหรอ แซ่บเกิน เมนูตอนเลิกงาน นะครับผู้ใดไม่เห็นตอนเลิกๆก็ขออภัยหลายนะครับเด้อครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองไปหาซื้อกินเบิ่งครับแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำตกข้นๆเลย โอเคพี่น้องฝากไปกันแล้วกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวบอยซอยจุนะครับฝากติดตามนะครับจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปอีก พบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีเพียงสู่สุขคนครับสวัสดีครับ